สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ
มาอยู่กับ พี บี Review หรือว่า
Point Blank Review นั่นเองครับ
นั่นเองจ้าวันนี้เรามีนี่เลย ไม่ต้องบอกก็รู้เพราะว่าวางอยู่ข้างหน้าแล้วตอนนี้นั่นก็คือแผ่นรองอับ
โต๊ะหน้าขาว <laughs> แย่งซีน
กูมาแผ่นรองเมาส์อันนี้มาโต๊ะแล้ว ไม่ใช่สักอย่างหนึ่งแต่ว่าเรามารีวิวนี่จ้า
เออ คีย์บอร์ด
อ่านั่นก็คือคีย์บอร์ดที่มีชื่อรุ่นว่า
MEKA Pro Lite Mechanical Gaming Keyboard นั่นเอง
ไม่ให้อ่าน เฮ้ยนี่คือปุ่มอะไรอ่ะ
เป็น macro ครับ
อ๋อ
อืม
แล้วชื่อปุ่มว่าปุ่ม เอ็ม เค เป็ดย่างอร่อย
อร่อย
อ่ะโอเคก็ดีไซน์ก็อาจจะเหมือนเราไม่รู้นะเรายังไม่ได้เห็นข้างในก็ตอนนี้เราดูก็อาจจะเหมือนคีย์บอร์ดทั่วไปเดี๋ยวจะมาดูกันข้างหลัง
ครับ อ่า ถูกต้อง ดูด้านหลังกันหน่อย ด้านหลังก็จะมีบอกนะครับ คุณสมบัติของคร่าวๆของตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวก Media Control นะครับ อยู่ข้างบนตรง เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ แปด นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมี Windows Windows Shortcut เนี่ย พวก Key Shortcut ต่างๆ ที่เอาไว้ใช้อำนวยความสะดวกในการใช้งาน
อ่า
อย่างเช่นว่าจะเปิดเปิดหน้า Home เปิดอ่าอ่าพวกเครื่องคิดเลข และตัวนี้อย่างที่ผมถามมานะครับ
อ่า
ตัวนี้ก็จะเป็น
เอ็มเค
อ่าตัวเปิดเปิด record macro นั่นเองนะครับผม อืม ส่วนฝั่งนี้มีอะไรบ้างนะฮะ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นฟังก์ชันเอาไว้เปิดโปรไฟล์ของตัว macro จะมี เอ็ม หนึ่ง ถึง เอ็ม หก เลยทีเดียวก็คือทำตั้งค่าได้ หก โปรไฟล์นั่นเอง
อ่า
อันนี้ก็คืออธิบายคร่าวๆนะฮะ
จ้ะ
อีกทั้งนะฮะบอกด้วยว่า เป็น Cherry Switch แบบ blue switch นั่นเอง
เชอรี่สวิตคืออะไร อ่ะ
เชอร์รี่คือปุ่มนี้เขาเรียกว่าปุ่มที่มีลักษณะเหมือนลูกเชอร์รี่เป็นเชอร์รี่นะครับผม แล้วก็ไอตัวเชอร์รี่เนี่ยมันมีหลายสีนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็น blue switch เปิดมาดูกันดูว่า ข้างในมีอะไรบ้าง
อ่าเปิด อ่ะ
นี
อันดับแรกเลยเห่มือนกันทุกอันก็ในส่วนของ Tt eSport เนาะเขาก็จะมีคู่มือ
จะมีคู่มือนะครับผม
จ้าแล้วก็จะมีสติกเกอร์นู่นนี่นั่น
อ่าไม่มีแผ่น driver นะสำหรับน้องๆที่ชอบโหลดอ่าพวกอ่า driver ซอฟต์แวร์ต่างๆเนี่ยเข้าไปโหลดในเว็บ Tt eSport ได้นะครับผม
จ้ะ
อ่าแล้วตัวนี่ฮะ มาดูข้างหน้านี้นิดนึงเขาจะห่อมาอย่างดีเลยนะมีซีลห่อกันกระแทกกันรอยนะครับ
อ่า เนี่ยแล้วก็จะมีตรงอ่าในส่วนของกล่องข้างในด้านเนี้ยเขาก็จะมีคำว่าเนี่ยซ่อนนะไม่ให้มันรกเนาะ
อ่าจะ ซ่อนเก็บสายไฟ นะครับ นี่ครับ
ก็ไม่มีอะไรละกล่องอ่าในส่วนของกล่องคือไม่มีอะไรนะ
อืมอ่ะมาดูเดี๋ยวเรามาลองใช้งานดูนะฮะ
หน้าตามันดูแบบว่าถ้าเกิดเทียบกันก็คือเหมือนผู้ชายใส่สูทอะนึกออกปะคือมันจะมีความแบบเท่แต่แบบ
อ่า เท่เรียบเท่เรียบหน่อยอ่า
นิ่งๆแบบเออเท่เรียบหรูอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความเท่อยู่นึกออกปะ
ครับ
ก็จะมีความเท่ถ้าเกิดเทียบก็เหมือนแบบผู้ชายกับผู้ชายใส่สูทผู้ชายวัยสามสิบที่ใส่สูทอะไรอย่างเงี้ย มีความเท่หน่อย อ่ะเราคิดว่าในส่วนของการที่ว่าในตัวที่มีไฟกับไม่มีไฟน่าจะเป็นขึ้นอยู่กับว่าราคา เนาะในส่วนนี้น่าจะราคาถูกกว่าเหมาะสำหรับคนที่มีอ่างบที่ต่ำลงมาหน่อยแต่อยากได้แบบว่าใช้รุ่นประมาณนี้
อืม ใช่แล้วก็ไม่ต้องแบบให้มีแสงไฟมากวนสายตาด้วยนะครับ
อ่า แล้วนั่นตรงนี้คืออะไรอ๋อเนี่ย
นี่ไงมีปรับสูงปรับระดับความสูงของคีย์บอร์ดความชันของคีย์บอร์ดนะครับตั้งขาขึ้นมาได้นะครับ
ก็ เราขอลองกดได้ปะ
ได้กดได้เลย
เออเสียงมัน smooth กว่าที่เราใช้ทั่วไปเว้ย
ไม่ดังเกินไปไม่กวนหูด้วย
ใช่ไม่ดังไม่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 มันไม่ดังแบบว่าดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแต่มันเสียงมันดูเท่ๆอ่ะเสียงมันดูแบบดูเท่อ่ะ
นะฮะ อ่านี่ฮะกดได้นะครับ
ถ้าเกิดถามว่าเราชอบในอะไรของนี้นะเราชอบในความที่ว่าโอเคหนึ่งคือเราเป็นคนไม่ชอบให้คีย์บอร์ดมีแสงส่วนตัวแล้วเราไม่ชอบในในตัวของผิวสัมผัสของมันเนี่ยก็คือมันจะมีความว่าเป็นดำด้านๆที่ที่ผิวอ่ะก็ไม่ได้เรียบจ๋าขนาดที่ว่าแบบโอ๊ยมันลื่นจังเลยอะไรเงี้ยมันก็จะมีความหนืดติดมือนิดๆเวลากดลงไปอย่างเงี้ยมันก็จะมีความแบบว่าเออพอนิ้วเราไปโดนอย่างเงี้ยมันก็จะมีความแบบ
ครับ
มันก็จะหนืดติดมือไม่ทำให้เราแบบเออกดยากอะไรเงี้ยแล้วก็ตำแหน่ง ที่สำคัญเลยคือตำแหน่งของตัวแต่ละปุ่มเนี้ย
ครับ
เอออยู่ในอยู่ในตำแหน่งที่นิ้วเรารู้สึกว่าเป็นตำแหน่งที่คุ้นชิน
อืม
เพราะมันจะมีเมาส์มันจะมีคีย์บอร์ดบางรุ่นที่ชอบเลื่อนตำแหน่งแบบ ดับเบิลยู เอ เอส ดี อย่างเงี้ยชอบเลื่อนเอียงมาให้แบบให้ตรงให้มันเออแล้วนิ้วเราจะแบบอย่างเงี้ยแต่อันนี้มันคือแบบอยู่ในตำแหน่งที่เราแบบเออ
อ่า กดแล้วกดแล้วพลาดใช่ไหม นี่ข้างบนก็จะเป็น เป็นไอ้ฟังก์ชัน Media Control นะครับก็เลือกเล่นเพลงนะครับลดหรือหยุด
ก็นอกจากจะเป็น เอฟ หนึ่ง เอฟ สองตามทั่วไปเนาะ
ลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับอันนี้ Control ของทาง Windows นะฮะอันนี้ก็น่าจะเป็นฟังก์ชันของการเปิดเปิด media ในคอมพิวเตอร์
อันนี้คืออะไรอ่ะ เพลงวะ อ๋ออันนี้เป็นอีเมล
ฟังก์ชันเปิดเสียงลดเสียงนะครับ นะฮะกดต้องกดฟังก์ชันค้างไว้นะครับน้องๆครับ
อ่าโอเค
ถ้าใครถ้าใครเคยใช้โน้ตบุ๊กเนี่ยจะเข้าใจเพราะว่าโน้ตบุ๊กก็จะมีฟังก์ชันประเภทนี้เช่นกัน
ก็
นะครับก็คือกดฟังก์ชันค้างไว้นะครับหรือตัว
อ๋อ
เอฟ เอ็น ในคีย์บอร์ดนั่นเองนะครับตัว เอฟ เอ็น ในคีย์บอร์ดแล้วก็กดในปุ่มต่างๆไม่ว่าจะเป็น เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม ถึง เอฟ ห้า เอฟ หก เอฟ แปด
อ๋ออ๋ออันนี้ก็มีความว่าพอกดแล้วเป็น media ขึ้นมาจริงด้วยเป็น Windows Media Player ขึ้นมา
อ่าถูกต้อง ต้องครับ
อืม
ก็เวลาเราเปิดเว็บไซต์นะครับนะเราเราหาไอคอนไม่เจอเนี่ยเรากดหน้า home ขึ้นมามันก็จะเด้งขึ้นมาเลย
นี่เป็นรูปบ้านเนาะกดขึ้นมาปุ๊บอ๋อมันก็เป็นหน้าที่แบบ
ถูกต้อง นะขึ้นหน้าเว็บไซต์แล้วก็
หน้าเว็บ
ปิดเพลงกูไปเลยครับผม
อยากฟังไปเปิดฟังเอง
<laughs> ครับผม
เออสะดวกสบายมากสะดวกสบายมากบอกเลยแต่ว่าเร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 าส่วนตัวเราคิดว่าเราอยากให้คนที่ซื้อไปอ่ะ
อืม
ไปศึกษาเรื่องแบบฟังก์ชันทั้งหมดให้ครบเพราะว่า
ครับ
ซื้อไปมันจะได้ใช้คุ้มๆเนาะมันจะได้แบบว่ากดแบบเออเขามีปุ่มอะไรให้ใช้นู่นนี่นั่นก็ลองศึกษาแล้วก็ใช้ให้มันครบเพราะว่าบอกเลยว่าแบบในคีย์บอร์ดที่คุณใช้อยู่อ่ะมันมีอะไรซ่อนอยู่เยอะมากนอกเหนือจากการที่ว่าแค่แบบปุ่มมันน่ากินอ่ะโอเคและนี่ก็คือ
ถูกต้องครับ ครับผม MEKA Pro Keyboard MEKA Pro Lite นะครับผม Mechanical Keyboard นั่นเองนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับผลิตภัณฑ์จาก
อ่า
Tt eSPORT นั่นเอง
บอกเลยว่าซื้อมาคุ้มแน่นอนเพราะว่าฟังก์ชันเยอะแยะมากมายหลากหลายแน่นอนไม่ว่าจะเป็นหูฟังหรือว่าเมาส์หรือว่าจะเป็นคีย์บอร์ดมีฟังก์ชันเสริมเยอะมากแล้วก็ตากล้องเราหลับแล้วอยู่ตอนนี้เราต้องลาไปก่อนแล้ว
คีย์บอร์ด ใช่ครับผม ขอลาไปก่อนนะครับ วันนี้ จี เอ็ม กันซีดแล้วก็
จี เอ็ม มายาไม่ใช่ไมไมจ้ะสำหรับวันนี้เราสองคนสลับปาลาไปก่อนเพราะว่าสวัสดี
เออ
เพราะว่าสวัสดีคืออะไรแต่ว่าสวัสดีไปแล้วบาย